วันนี้ทีมพชร่อนพิบูลย์นำโดยนางสาวจิราพรกนุไรนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ พร้อมด้วยนางสาวกัญจนาสุขสวัสดิ์วันนี้เรามาอยู่กันที่กลุ่มแฟชั่นผ้ามัดย้อมวังน้ำย้อยหมู่ที่ แปด ตำบลหินตกนะคะ มาติดตามการขับเคลื่อนและพัฒนากลุ่ม และก็จะมาแสดงความยินดีกับกลุ่มด้วย ที่กลุ่มได้ส่งผลิตภัณฑ์เข้าคัดสรรดาวปีนี้เป็นปีแรก แล้วก็ได้รับการคัดสรรดาวระดับ สาม ดาวในครั้งแรกนะคะ กลุ่มแฟชั่นผ้ามัดย้อมวังน้ำย้อยเป็นกลุ่มที่เกิดใหม่ เป็นกลุ่มที่ได้รับการถ่ายทอดความรู้มาจากกลุ่มดารุณีศรีธรรมชาตินะคะ เป็นกลุ่มน้องใหม่ ซึ่งมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะคะ อยากทราบว่าพี่เพนมีการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ยังไงต่อบ้างคะ
อ๋อค่ะ จะพัฒนาต่อเนื่องอย่างเช่น รูปแบบลายผ้าแล้วก็การตัดเย็บแปรรูปเป็นเสื้อเป็นกางเกงแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็เศษผ้าส่วนที่เหลือ เราก็จะมาแปรรูปเป็นกระเป๋ากระจุกกระจิกแบบนี้ โดยที่ไม่ต้องทิ้งสักอย่างเดียวเลย
อ๋อค่ะ
อย่างเช่นกระเป๋าเนี้ยเนี่ยกระเป๋าเป็นกระเป๋าใส่เหรียญแล้วก็ไปทำเป็นพวงกุญแจได้ แล้วก็เป็นของชำร่วยได้ด้วยค่ะ
ตอนนี้พี่เพนพัฒนามีผลิตภัณฑ์กี่ผลิตภัณฑ์แล้วคะตอนนี้
มีกระเป๋า มีกางเกง มีเสื้อแล้วก็มี มีกระเป๋าโทรศัพท์ด้วยเนี่ย
อ๋อพี่เพนได้ขึ้นทะเบียนโอท็อป ไว้กี่ผลิตภัณฑ์แล้วคะ
ก็มีหมวก มีกระเป๋า มีผ้าพันคอ แล้วก็มีผ้าชิ้น แล้วก็กระเป๋านี่ก็ด้วย ตอนนี้เรายังได้ส่งลูกสาวได้
อ๋อ
ยังอุทบด้วยค่ะ
อ๋อพี่ได้มีส่งลูกสาวไปยังโครงการยังโอท็อปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณทางพัฒนาชุมชนด้วยค่ะที่ได้ ให้โอกาสทางกลุ่มส่งลูกสาวไป ยังโอท็อปและขอขอบคุณที่ส่งเสริมให้เข้าถึงแหล่งทุนในการกู้ยืมเงินกองทุนบทบาทสตรีมาเป็นเงินหมุนเวียนในการต่อยอด และพัฒนาผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม